สอนจัดประชุมคณะทำงานชดเชยดอกเบี้ยปี 2565 ถึง 2567 ให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยมีเรื่องพิจารณา 4 เรื่องพี่น้องชาวไร่อ้อยฟังด่วน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับวันนี้มีข่าวสารในเรื่องของเงินชดเชยดอกเบี้ยให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับมาแจ้งให้รับทราบด้วยกันนะครับ ซึ่งทางสน.นะครับมีจัดประชุมคณะทำงานนะครับดำเนินการตามโครงการเงินชดเชยดอกเบี้ยในปี 2565 ถึง 2567 นะครับในครั้งที่ 3 นะครับทับ 2517 ซึ่งในวันที่ 4 กรกฎาคมปี 2517 ที่ผ่านมานะครับทางสน.จัดประชุมคณะทำงานนะครับดำเนินการตามโครงการเงินชดเชยดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับบริหารจัดการแหล่งน้ำและซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับในไร่อ้อยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับการผลิตอ้อยและการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับหรือ PM 2.5 ในปี 2515 ถึง 2517 นะครับซึ่งในครั้งที่ 3/2517 นั่นเองครับ โดยในที่ประชุมนะครับมีมติมอบหมายให้นางรัตนาพรจึงสงวนสิทธิ์นะครับผู้แทนสมาคมชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลไทยเป็นประธานการประชุมในครั้งนี้นะครับโดยมีคณะทำงานนะครับเจ้าหน้าที่สน.เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้อีกด้วยนั่นเองครับ โดยมีเรื่องพิจารณาในการประชุมนะครับอยู่ 4 เรื่องด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละเรื่องนะครับว่ามีเรื่องใดกันบ้างนะครับในเรื่องที่1นะครับจะเป็นในเรื่องของการขออนุมัติร่างโครงการเงินชดเชยดอกเบี้ยนะครับให้กับเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยสำหรับบริหารจัดการแหล่งน้ำนะครับและซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรในไร่อ้อยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการผลิตอ้อยและการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับหรือ PM 2.5 ในปี 2518 นะครับจนถึงปี 2570 นั่นเองครับ และในเรื่องที่2นะครับจะเป็นในเรื่องของการขออนุมัติเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับเข้าร่วมโครงการเงินชดเชยดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับนะครับการบริหารการจัดการแหล่งน้ำและการซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับในไร่อ้อยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการผลิตอ้อยและการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับในปี 2515 จนถึงปี 2517 นั่นเองครับ เรื่องที่3นะครับจะเป็นในเรื่องของการกำหนดราคาการเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับและอุปกรณ์ส่วนควบเพิ่มเติมอีกนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องที่4นะครับจะเป็นในเรื่องของการขอผ่อนผันระยะยาวนะครับในเรื่องของเวลาการชำระหนี้นะครับและการลดดอกเบี้ยในส่วนของโครงการเงินชดเชยดอกเบี้ยให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับการบริหารจัดการแหล่งน้ำและซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรนั่นเองนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพนะครับในการผลิตอ้อยและการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในปี 2515 จนถึงปี 2517 นั่นเองครับ ในการประชุมครั้งนี้นะครับมีการเสนอวาระเพิ่มเติมนะครับเพื่อแจ้งให้ทราบนะครับได้แก่ในเรื่องของรายงานผลการดำเนินโครงการนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับในการสนับสนุนสินเชื่อให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอีกด้วยนั่นเองครับ ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับอีกหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับที่มีการเสนอพิจารณาเข้าไปนะครับว่าจะผ่านการอนุมัติหรือไม่นะครับซึ่งข่าวสารในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับหากมีข่าวสารใดๆประกาศออกมาเพิ่มเติมนะครับทางเราจะรีบดำเนินการนะครับแจ้งข่าวสารให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันอย่างทันท่วงทีเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเราและพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ